กิตงาย มาดิใครคือกิตงายตัวจริงวันนี้ผมจะมากดแรงในแชทโลกเพื่อตามหากิตงายตัวจริง แม่งเล่นฟูส
เฮ้ยกิดง่าย
อ่ะ
เชี่ยกิดง่าย
กิตงายตัวไหนใครคือตัวจริง
เอาดี เจอคนดังเนี่ยไอ้เหี้ยมาแล้วดาวอาถรรพ์กูเหี้ยขอป่าได้ไหมพี่โอ้พี่กิดป่าวะ
มันคิดว่าผมคือกิตงายตัวบนสุดเพราะมันพูดว่าพี่กิตป่าว่า
ฟัง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เร็วก่อน
กูเปิดเลย ใช่กิตงายตัวจริงเหรอ
ไอ้ชัดกูไอ้เหี้ย
เนียนมากครับเคมาเล่น nakroth ด้วยเฮีย
เลย
มันโชว์ของจริงมันก็เลยโชว์
นี่อะไร
nakroth กิตงายรอเบิ่งจบละกิตงายไม่มีคำว่ารอเบิ่งมันเป็นคนเหนือเบิ่งมันไม่ใช่ภาษาเหนือปะวะอะไรมึงอยากโชว์อะไรมึงโชว์ไปเลยเพื่อนกูสำรองแบกให้ละกันนะงั้นอะ
ไม่ได้ป่าไม่มาด้วย ป่าไว้เหี้ย โคตรอ่ะไม่มีใครหยุดผมได้ครับ จับฟอร์เรนเนอร์
ใครคือกิตงายตัวจริงในคลิปนี้แต่ฟอร์เรนเนี่ยไม่รู้ <laughs> ไอ้ฟอร์เรนกำลังแบบดีใจอ่ะเฮียโอ้โหได้เล่นกับกิตงายเฮีย nakroth ด้วยโอ้โห
ไงแบกกูน้ำ
มันโดนแล้วเพื่อนมันโดนแชทโลกแล้วโดนแชทโลกหลอกแล้ว
ลำฟอร์เรนแล้วเนี่ยไม่ได้ลำนานมาเหนือพี่เหลืออะไรครับมีแต่ตัวให้กูลำเนี่ยโอ้โหเกมเนี่ยสบายฮะ
ผมจะเรียกว่ายังไงดีวะคือเขาแบบละเมอไอหรือเปล่าวะเขาเสียงเขาเหมือนแบบพร้อมจะหลับอยู่ตลอดเวลาวิ่ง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 
เล่นกับยีน่าจริงด้วย
คุยกับใครอะเพื่อน ใครคือกิตงายตัวจริง เอามันเลยพรีฟิกรวบแม่งเลย เอาไหม
มันอยู่ไหนพี่ป่าจบไหน ป่ามันจบไหนพี่
ตามเว้ยเล่น nakroth ใครเขากลับบ้านก่อนเวลสี่กันวะวัยรุ่น
ป่ากล้าเล่น กล้าเล่นอย่างนี้มันป่ามาแน่เลย
โอ้ toxic ด้วยไอ้กิจงายตัวนี้แม่งกด warp ใส่เขา โอ้โหกูไปละเจอกัน ดีนะกู purify ไปละ กิจงายขา คิดว่าคนไหนคือตัวจริงอ่ะ แม่งมึงหลอกได้ยันฝั่งตรงข้ามเลยว่ะเพื่อนมึงนี่สุดยอดนะเนี่ยโห หลอกได้ทั้งฝั่งตัวเองทั้งฝั่งตรงข้ามเลยว่าโดนหนักแน่มึงใช้ชื่อกิจงายรู้หรือเปล่าว่ามันอาถรรพ์ มึงจะโดนโฟกัสเป็นพิเศษเลยเว้ย
บ้าแล้วพี่
โดนกูแย่ง ออกเวทอะไรของแม่งวะ nakroth ไอสัตว์ โลคีเคิร์ดมาไงเนี่ย
เหี้ยลงมาล่าง คือมัน
เอาวะ เอาวะยังไงเพื่อนดูอยู่ดูอยู่มีการรวบเกิดขึ้นไหม รวบสองสยองสยองหรือเปล่า
เลเซอร์เข้าให้หมด เพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่เพื่อน
เย็ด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 ว่ะเฮ้ยกินไงตายเฮีย
เพื่อนมาเล่นเพื่อน เหี้ย
อะไรเนี่ยโอ้โหสวย
Enemy double kill.
นี่สวยหมด
เข้าไปดำสุดจัดช็อตเมื่อกี้
จริงพี่ผมเห็นแล้วครับ
ยาว
แตกแล้วบอมล่างอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ๆดาวพอ
โดนซอย
ถูกหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ออกดาบออกโลคีเคิร์ด
โอ้ดอกว่าวไอสัตว์ เหี้ย
เอาสักบิวเพื่อน nakroth
เว้ยนิดเดียวเอง
มึงจะไปกายภาพหรือมึงจะไปเวทมึงเอาสักอย่างนะ
โอ้ได้ไงวะ
นั่นกระหม่อม
An ally has been defeated.
ตายเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว่าสยองว่ะกินไงมึงจะบิ้วอะไรกันแน่วะเนี่ยมึงออกเวทมามึงออกคริด้วยเฮ้ยโอเค tulen เอาให้ มีภาพหน่อยเว้ยไปเว้ยกันบนเว้ย
ฟิกเกอร์โยก ฟิกกันฟิกกันฟิก
โอ้โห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 ใจเย็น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 เฮีย
ใจเย็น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 
van มันเอาเพื่อนกูตายแล้วสัตว์ปุ้ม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 ใครไปหยุดมันได้วะน่ะ
โจมตี
เอากูเนี่ยงายพาซวย
เอา อยู่ดีๆกูก็พาซวยเฉยเลยว่ะ โอ้ยจัดดาวว่ะกิจไง ดีเพื่อน เดี๋ยวให้มันเป็นหน้าที่ของกิจงายตัวจริงแบกพวกมึงเอง
กูเนี่ยเพื่อน
เอา
พี่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
กูเนี่ยลำที่นึงวะ
ฮึบฮึบโอ้โห ขอแค่หยุด van ให้ได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวกูจัดให้
Enemy has been defeated.
The weak band together to be strong.
วะเล่นเกมเราไหวไหมวะ
มึงถามใครเนี่ยเพื่อน
จากบอลเพื่อนกูเนี่ย
เฮ้ย tulen มันเป็นอยู่ตรงสเต็ปแดดผมว่ามันได้อยู่ไอตัวเนี้ยจากประสบการณ์การเล่น tulen มานับครั้งไม่ถ้วนไอตัวนี้มันเป็น พึ่งพาได้
ถูกจัด
ศัตรูเรดป่าเราแล้ว
ยังไงล่ะแม่งใช้ชื่อกิจงายนักไอ้สัตว์โดนวงโดนเวทเล่นยากเลยดิมึง ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูรวย
กวนติฮะ เล่นอยู่เล่นอยู่
The stronger the vanguards.
ไงเพื่อนเดี๋ยวเทให้
โจมตี ยีน่า
<laughs> สยองกูบอกเลย โอ้ my god
กวนตีเบาอีกแล้วไอ้สัส
เห็นแล้วพี่เปาชัดเจ๋วเลยเมื่อกี้
เริ่มง่วงแล้วเฮีย
ถอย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 
เริ่มง่วง
Your tower has been destroyed.
รอกิจงายเกิดดีกว่าวะ
The weak band together
สแต็กกันหมดสแต็กกันหมด
เบา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อันนี้ให้ตาย
Your tower has been destroyed.
โอเคตายหนึ่ง ใจเย็นอย่าเพิ่งลำขัดได้
Shut down.
โอ้โหกิจงายมาเฮียกิจงายต้องเกิดเอ้ยพอเล่นกูไปแล้วเฮีย โอเค กิจงายกูตาย
Ask for more help. Hit the mark.
เฮ้ยข้างล่างมันจะช่วยปะเนี่ย แบบด้านกลางได้นี่สวยเลยนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค บนไม่ได้เคลียร์กลับเลย ว้า
กูจะโดนเรียบร้อย
เอา เพื่อนกูไปโอ้ my god โอ้โหสวยรวมเพื่อน
ไปหมด
ยังไงต้องมาเจอหมีด้วยวะเนี่ย สรุปพี่เล่นอะไรเนี่ยดาบเวทเสร็จปุ๊บพี่ออกคิแล้วก็โบเคนต่อเหรอแล้วพี่จะออกอะไรอีกครับพี่กิตไง แม่งลงมาแน่เลย
กูโดนตันไอ้เหี้ย
van
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้งงเอ้าเกมเหี้ยเกมบั๊กเฉย
อ๋อ
อะไรวะ สัตว์ ว่า นี่คือกู
เคลียร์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 
ล่าง
ถูกโจมตี
เคลียร์ เคลียร์อีก wave เคลียร์อีก wave โอ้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 
คือเกินนี่
โอเคโอเคโอเคมันโยนมันโยนมันโยน
The weak band together to be
เฮ้ย tulen มันเอาวะเฮ้ย
ป้อมในของเรา
นี่มันฆ่า van ได้ยังไงวะ เฮ้ยเฮียมันเอากิจงายกูไปแล้วโอ้โหหมีมาหมีมาหมีมา ยำกระหม่อมไว้เต็มข้อสยองว่ะกิจงายตัวจริงตัวปลอมไปด้วยกันทั้งคู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เจ๋งแจ๋ว
ไปอีกไว้เพื่อนเอาอีกเอาอีก ปั๊บ เอาอีก ปั๊บ เฮียมึงใครเนี่ยกูว่าแล้วไอ้ตัวเล่นตัวนี้มันเล่นเป็น
มึงใครเนี่ย
เฮ้ยกิดไง ต้องโชว์ผลงานหน่อยปะวะไอ้เฮียเฮ้ยมันจะ mega kill แล้วนะ tulen กูน่ะกิดไง มันพลังเว้ยเฮียเราสองคนนะเว้ย โอ้ ตามไม่ทันวะชมผมเกินครับพี่กิตมึงรู้ได้ไงว่ากูชมมึงวะ กูไม่ได้เปิดไมค์ด้วยซ้ำปิด van ปิดซูก้าได้แม่งก็น่าจะ damage หมดแล้ววะฝั่งนู้นจัดแม่งดิแม่งไม่มีใครเอากันเวทด้วยมีแค่ดูอินตัวเดียวปะเนี่ย tulen เล่นฟรีจัดไม่ชอบฟรีไฟเลย เฮ้ยไปสวย ไปแล้ววะ ลำพูริฟายเลยถ้าตัวนี้ตายก็จบละ เอาเว้ยกิจงายถึงเวลาทำผลงานแล้วเว้ย กิจงายป้อมล่างไปแล้ว
เยละเยละ
ตากูโชว์ตากูโชว์
เพื่อน
อะไรเนี่ยมวยยีน่า มวยไหนวะ
จบใจวะนี่ไอ้จบจบจบ ดันเลยดันเลยดันเลย
slow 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 โอเค
แกงโกบน่าเกลียดผมคนระดับขนาดแว่น
เอาไงดีวะกิจไงมึงจะเล่นต่อไหม
ว่าเลยเดี๋ยว
หรือเอ็นเลย ปัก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  เอาอีกเอาอีกเอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง ปัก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 ไม่ต้องขอบคุณพี่น้อง <laughs> กูไม่เอ็นกูจะยิง
ตีบ้านตีบ้านสวย
เอากินไงตีบ้านเอาสรุปมึงรู้ว่ากูเป็นตัวจริงเหรอหรืออะไรวะ
ยายแบกกูเหี้ย
เออแบกก็แบกวะไม่ใช่ tulen เหรอวะทำไมกูรู้สึกว่า tulen แบกกว่าเยอะเลยวะ
เหี้ย เนี่ยคนเรียนไรกันหายยัง อีกไงเตะกูออกจากตี้เนี่ยอีกสักพักเนี่ยเหี้ย ข้อหาเล่นรั่วเกินเนี่ย พอเล่น
กูไม่ใช่หัวห้องครับ
คอร์สหนักกว่าเนี่ยนาคอร์สกู27อ่ะคิดสภาพ
อ้าวสรุปนี่พี่เขารู้หรือไม่รู้เลยว่าใครคือกิจงายตัวจริงใครกิจงายตัวปลอมวะแม่งรู้ตอนท้ายแน่เลยวะเชี่ยกิจงาย damage 7 เปอร์โอ้โห สยองว่ะนะคอสกิจงาย damage 7 เปอร์เฮีย